โนบิตะ ซิโนมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 เดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายซิโนมวยไทย 101 ครับ
นี่เป็นอะไรบ้างอยู่ที่ อ๋ออยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วมีใครเป็นผู้ป้องผู้ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มีอาจารย์ยุทธชัยใจแอนแล้วก็คำหลวงครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ ผมอายุ24ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อย54ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรวานร
ไปมานอน
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ไปแรก
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ดูครับเขาเป็นมวยซ้ายต่อยหมัดเตะขา
เขาเป็นมวยสไตล์ แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ดูไปเรื่อยๆครับระยะ
ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะอย่างหลังโควิดมานี่เราได้ต่อยมวยบ้างยัง
ครับ ไม่ได้ต่อยหยุดตั้งแต่8 มีนาหยุดยาวเลย
แล้วก็ยาวเลยไฟต์นั้นเราต่อยไว้ใครจำได้ปะ
ครับ สุดไอ้นี่ครับต่อยกับไอ้ สุดสาครศิษย์นายกโมด
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
แล้วก็หยุดยาวเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ต่อย113 ครับ
แล้ววันนี้
ต่อย115น้ำหนักปล่อยๆสบายๆครับ
ก็ไม่มี อ๋อไม่มีปัญหาเนาะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาญจนบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
สวัสดีครับฝากพี่น้องกาญจนบุรีนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับสวัสดีครับ